เมื่อหนีแมวมาปลุกความกล้าใน The Ghost halloween สอง ป่าช้าแตกจะรอดหรือไม่ กลับมาอีกครั้งกับบ้านผีสิงจากเรื่องเล่า ที่มาพร้อมความหลอนความน่ากลัวแบบจัดเต็ม ภายในงานมีบ้านผีสิงสี่หลัง ความยาว หนึ่ง กิโลครั้งแรกของไทย ได้แก่บ้านเลขที่ สิบสาม โรงเรียนร้าง อนามัยเก่า สำนักงานหลอน ส่วนท่านอย่างเราที่เป็นแฟนตัวยงของ The Ghost Radio เข้าไปหลังแรกโรงเรียนวัดร้างไร้ธรรม ถึงกับต้องยกมือยอมแพ้ขอออกก่อน น่ากลัวมาก ทำถึงเกินคุณพี่ ถ้าไม่อยากต่อแถวนาน ปีนี้เขามี fast pass ด้วยนะ ให้รับความตื่นเต้น ระทึกแบบไม่ขาดตอน มี photo booth ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก แถมยังเจอพี่แจ็ค และเราเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ลองท้าทายเข้าบ้านผีสิง The Ghost นี่เป็นครั้งแรกของการเข้าบ้านผีสิง ที่แบบรอคิวเข้าก็ขนลุกแล้วอะและยังมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นภายในงานด้วย ใครที่ชอบความท้าทายไปลองกันได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึง เก้า พฤศจิกายน เวลาที่เปิดให้เข้า สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์ บางแค แล้วเจอกันนะ